ที่บ้านของสุวัฒน์
เฮ้ยอย่าเดินเนี่ย
ลูกชายคนนี้ก็มีมัน มันก็แม่นงานก็เป็นอย่างนี้ ใจ มาเบิ่ง มัน
เฮ้ย
จ้า
ทำมัน ยิงลูกยิงยาวนะ ไอ้ปลุกลูกเลยไป
จ้าโอเคค่ะ
ช้าอีกช้าอีก
Wait a minute wait a minute ก๊อกก๊อกก๊อก Good morning ตื่นหรือยังลูก
วิสไปดิ
ยังอ่ะนอนอีกแป๊บนึงไม่ได้ไง
เปล่าตื่นไปอาบน้ำแต่งตัวไปเรียนแล้วแม่จะไปเฮ็ดงานแล้ว
ภาษานี้เฉย
ช้าอีกช้าอีก
ครับครับ
ช้าอีก
แม่พ่อ
แม่จริง
จ้าลูก
ถามจริงนี่พ่อผมปะเนี่ยดุยิ่งหายเลย
แม่ตัดสลาดได้งานวันลูก
นึกว่าล้างป่าช้าได้มาเนี่ย
แม่แต่ละลูกไอ้ลูกนี่ทั้งผัวทั้งลูกนี่
แม่เดี๋ยววันนี้ขอตังค์หน่อยได้ป่ะซื้อ
อะไรไปไหนคะ
อุปกรณ์การเรียนแม่ยังลบหมดเอา2,000
2,000 บาท
2,000ซื้อยังลบ
แม่นี่อยู่เก่าบาทเลยบ่ลูก พอขอ2,000แม่นะลูกแล้ว เปล่าไม่
เก็บตังค์ไว้อะ
เออ เอาไปแบงค์มา
ขอบคุณครับ
แบงค์ไม่ดีเองนะเสียกำไว้ตั้งใจเรียนนะลูก
ครับ
แม่ว่าลูกไร
โอ้โหจะเดี๋ยวรถ
โอเคเดี๋ยว
หลังจากที่พ่อกับแม่ได้ออกจากบ้าน สุวัฒน์ก็รีบอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็คว้าเอามอเตอร์ไซค์ ไปร้านเกม
เอาชีวิตจริงมาพูดเฉย
ณร้านเกมเจ๊หมวยวัยรุ่นเซ็ก
หมวยไม่เขียนโน้ตบุ๊กให้ผมเลยอ่ะ คอมก็ต้องพกมาเองอ่ะ ชั่วโมงเท่าไหร่เจ๊
20
20เอาโน้ตบุ๊กมาเองลด10 บาทได้ป่ะ เดี๋ยววันนี้ผมเล่นทั้งวันเลยมีเกมอะไรใหม่ๆไหมผมเล่นนะ
ใส่ไหมวะ
อ๋อวันนี้กูว่ามีออดิชั่นสามมิติมาให้เรื่อย
จริงว่าเอาจัดมาจัดมา
เฮ้ ถ้าแม่ลอง แวกแวกใส่ใส่ละ
ใส่ทำไมอ่ะ
เอา ไม่งั้นมันจะเป็นสามมิติไหมเนี่ย
อ๋อ
ใช่
จัดมาจัดมา
เอาอันส้มอาติงเอาจอมาสิ
ชื่ออะไรนะ
อันส้มกับอาติง
โอ้โห ชื่อนี่เป็นมงคลเลยอ่ะ
ต่อไปนี้ ที่ท่านจะได้พบ เป็นเกมออดิชั่นเวอร์ชั่นสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
ดูวิว
เอาละครับและนี่คือสามมิตินะครับสามมิติจริงๆนะ
หมดชั่วโมงเจ๊ร้านปิดยังเนี่ย เพลงอ่ะ
กลับบ้านกลับบ้าน
กำลังมาเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่เจ๊
โอเค
มันมากเลย
จนถึงเวลาเรียนมากแล้วเขาจึงตัดสินใจกลับบ้าน ก่อนที่พ่อแม่ของเขาจะมาถึงบ้านก่อน ที่บ้านของสวน
โอ้ยเหนื่อยพ่อมีเห็นงานเมื่อยไหม อ้าวลูกคือมานอนตรงนี้ล่ะเขามาไปอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวลูก
ลูกเรียนหนักเนาะลูกนะ
กลับมาเนี่ย เรียนทั้งวันเลยอ่ะ
พ่อทำไม่เนี่ยหรอก
มา
อาจารย์ให้จดเลคเชอร์อ่ะจดก็ไม่ทันอาจารย์เรื่องสไลด์เร็วมากเลยอ่ะ
ทีหลังแม่จะบอกให้อาจารย์ช้ากว่านี้นะลูกนะ
จด
ขยัน
มือเมื่อยเลยเนี่ยจด
โอ้ไหนดูมือสิลูกโอ้ แม่ทำเป็นไงเขียนมาก
เขียนทั้งวันเลยอ่ะ
ใครว่าลูกแม่โดดเรียนนะแม่ไม่เชื่อเด็ดขาดเลยอะ
พ่อเชื่ออะไรเนี่ย
เชื่ออะไรไงอะเชื่อว่า
เชื่ออะไรดื้อเหมือนแม่นะ เชื่ออะไร
เรียนทั้งวันเลยง่วงแล้วเนี่ย
หน้าตาไม่ได้พึ่งพ่อเลย
ใช่สิแม่มันสวยกว่า
ได้แม่หมดเลยนะ
ชอบไหมเนี่ย
บอกแล้วไม่ใช่บอกแล้วไม่ใช่ลูก
ไม่รักผมเลยอ่ะ
ไม่เมา อ่ะ ดึกแล้วอ่ะกินข้าวอันนั้นแต่คนกินข้าวนอนแล้วลูกนะเดี๋ยวแม่จะไปนอนแล้วพ่อกับแม่จะไปนอนแล้วพ่อไป
พอถึงเช้าวันต่อมา
มันพักไม่ได้เหรอวะ
เป็นยังมันนี่ซ้ายก็พอต้องลูกเอ้ย
พักยังไงวะ
อ้าวคุณใส่กระโปรงอีสานหน้า
เมื่อคืนทำหนักเลย
พูดนั้นยิ่งอันเองค่ะคุณลูก
เอาไปทำเงี้ย
พ่ออย่างเงี้ยแหละรักษาหน้าแม่เลยอายลูกวะเนี่ย
นิดหน่อยนิดหน่อย นิดหน่อยลูก พ่อตาเสียหลักเนี่ย
วันนี้ตื่นเช้าเนาะ
เดี๋ยวรีบไปเรียนนะแม่รีบเรียน
อ๋อเหรอลูกนี่ก็สายเหมือนกันแม่ทำกับข้าวในตู้ตังค์อยู่ในตู้นะ2,000 เหลือ
ขอบคุณครับ
ให้แม่1,900นะลูกนะ
ให้ไฟ10 บาท
ไป
ไปขึ้นรถขึ้นรถ
รถอีกแหละ
จากนั้นเขาก็รีบโทรไปหาเพื่อนๆ เพื่อที่จะชวนเพื่อนๆมากินเหล้า
เฮ้ยเดี๋ยวโทรหาพลอยก่อน เฮ้ยพรุ่งนี้ดีๆเนี่ย ฮัลโหลครับ ฮัลโหลพลอยเหรออยู่ไหนวะ
ใครวะไม่รู้จัก
โจ้ไงโจ้
อ๋อไอ้โจ้
เฮ้ยเดี๋ยวไปกินเหล้าดีกว่าวันนี้เราเลี้ยงว่ะเราเลี้ยง
เฮ้ยที่ไหนวันนั้นมาเลย
กลางห้องเลยกลางห้องเลยคฤหาสน์เราเอง
เอ อ โอเคโอเค
เดี๋ยวโทรชวนแบงค์ก่อนโทรชวนแบงค์ก่อน ฮัลโหลน้องแบงค์เหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวว่ากินเหล้าห้องพี่นะเดี๋ยวพี่พาไปกินตับอ่ะ
อ๋อได้ค่ะ
จัดหนักเลยอ่ะตับตับตับเลย
กี่โมงคะที่ไหนคะ
มาแล้วเนี่ย
ไปค่ะไปค่ะกี่โมงคะ
ตอนนี้เลยตอนนี้เลยพี่ใจร้อน
อ๋อค่ะ
นี่มาไหม กินเหล้าบ้านเราเว้ยนี่เขาจะหาเราเองเนี่ย
จากนั้นสุวัสดิ์ก็พาเพื่อนๆไปกินเหล้าที่บ้าน
เฮ้ยโอ้ไม่เจอกันนานทำไมแกเป็นอย่างนี้เนี่ยฮะ
เป็นไรอะแค่เนี้ย
โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวแกเนี่ย
โอ้โห
นั่งก่อนนั่งก่อนเฮ้ยโซฟานั่งไม่ได้เพราะเราซื้อมานั่งกับพื้นเนี่ย ซื้อมาโชว์เฉย มีโอชิว่ะ
เราไม่เอาโอเค
ไอ้เนี่ยนายกินเป็นปะเนี่ยโอ้นายไม่เจอกันนานมีหนวดด้วยอ่ะ กินเหล้าอ่ะ
คนมีแบบเพิ่งปลูกอ่ะเออเพิ่งปลูกเองเนี่ย
อะไรผักเหรอ หนวดอ๋อหนวด แล้วต้องมีบุหรี่ด้วยนายดูดป่ะ
ไม่ไม่ไม่เราไม่ชอบ
ไม่เจอนานๆนะชนแก้วเลย
เฮ้ยแบงค์นั่งเงียบทำไมวะไม่พูดไม่ตายโอ้
ไม่เจอกันเป็น10 ปีเลยเนี่ยกำลังโง่
โอ้
หลังจากที่ได้นั่งกินเหล้ากันอย่างสนุกสนาน จากนั้นสุวัสดิ์กับเพื่อนๆก็ไปเล่นเกมที่ร้านตามเคย ในเวลาต่อมา
อ๋อเมาเมา
แล้วพาไปส่งเปล่า
เออไม่ต้องไม่ต้องไปเองได้
ที่บ้านของสุวัสดิ์